เอาจริงๆเราก็พูดคุยกับเขาทุกวันอะแบบไปนั่งคุยกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นผมออกมาหัวเราะบ้าบอแข็งแรงอะไรแต่ว่า ผมก็ยังร้องไห้นั่ง พูดกับลูกเขาแบบ เออ ยังมีอยู่เรื่อยๆเอาอย่างงี้ดีกว่า ก็ยังเป็นแบบ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบ อืม คิดถึงตลอดแล้วก็แบบ เผลอๆก็เผลอๆก็เหมือนกับแบบ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆหรออะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยผูกพันมากอ่ะ ผูกพันจนแบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเหมือนมีมีเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยว ที่ปรึกษาอะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นที่พักพิงเออใช่ใช่มันมันก็เหมือนกับ อยู่ด้วยตลอดคือส่วนใหญ่แล้วเลยอ่ะจะคุยกับแม่ตอนเช้าก่อนออกจากบ้านแต่ว่าเวลากลับบ้านมาเราจะเงพอดีว่า แม่จะอยู่ในห้องพระข้างบน กลับบ้านมาเราก็จะเงยหน้าบอกแม่แบบเออกลับมาแล้วนะเนี่ยไปถ่ายหนังมาดึกเลยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนเช้าอะเนี่ยก่อนออกจากบ้านอะจะแวะไปนั่งคุยกับแม่ว่าเออเดี๋ยวแม่ วันนี้กินอะไรมันจะมีอาหารที่เราทำไว้ให้แม่ทุกวันนะวันนี้กินอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยอร่อยเลยของโปรดอย่างเมื่อเช้าเงี้ยเป็นแบบผัดเผ็ดปลาดุกกรอบอะไรเงี้ยเขาชอบแล้วจะบอกว่าชอบเลยแม่อร่อยเลย เดี๋ยววันนี้ไปนี่นะเมื่อคืนเลิกดึกเลยเดี๋ยววันนี้เอาไปทำนู่นนี่ หรือว่าแต่ก็มีแหละบางทีก็ไปนั่งคุยแบบ ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มีก็มีแหละ